หญิงแป๋วนะคะวันนี้จะพาทุกคนไปดูที่แปลงเลยค่ะที่อยู่ตรงว่างฝั่งตรงข้ามหอป้ายมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะนะคะ ก็จะไปด้านนี้พอเราย้อนกลับไปนี่ฝั่งเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะไปเจอนี่เลย outlet ของมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงไปเลยค่ะจะเจอเซเว่นแรกขวามือค่ะ พอแล้วเสร็จปุ๊บกลับเข้ารถนะคะ กลับเข้าซอยแล้วก็จะไปเจอป้ายนี้เลยก็ที่แปลงนี้เลยค่ะ ด้านกว้าง 23 เมตร ยาว 35 เมตร เนื้อที่เนี่ยถมดีแล้วราคาถูกสุดดีเวอร์ค่ะ ใครสนใจติดต่อหญิงแป๋วแม่เลยค่ะ เบอร์ตามนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ถูกจริงๆค่ะ ที่แปลงนี้นะคะแนบแปลงได้เลยค่ะแปลงไปยาวเลยค่ะ อันนี้เนื้อที่ 207 ตารางวาค่ะ ด้านหน้ากว้าง 23 เมตร ด้านหน้ากว้าง 23 เมตร ยาวลึกลงไป 35 เมตรค่ะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ กว้าง 25 ยาว 35 ค่ะ ที่สวยมากๆเลยค่ะ ก็รอบล้อมได้ด้วยหอพักเราจะทำไว้ซื้อไว้ลงทุนนะคะ เพราะถูกเบอร์หรือว่าจะซื้อไว้ทำหอพักหรือกิจการต่างๆก็ได้ เพราะว่าออกจาก มหาลัยมาเพียงแค่ 400 กว่าเมตรแค่นั้นเองค่ะ ถ้าสนใจติดต่อหญิงแป๋วได้เลยนะคะ